กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับชาวประกันสังคมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BankTheBest หรือว่าช่องอาจารย์แบงค์นะครับช่องที่จะทำให้เรื่องประกันสังคมเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกท่านเข้าใจได้สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบสิทธิ์ม33เรารักกันนะครับซึ่งในปัจจุบันก็จะมีปุ่มตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์และก็จะมีปุ่มสำหรับทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ไม่ผ่านการลงทะเบียนในรอบแรกพร้อมแล้วเรามารับชมและทำไปพร้อมๆกันผ่านคลิปนี้ได้เลยครับ
และสำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะสิทธิ์นะครับท่านแรกท่านจะต้องเข้าไปใน Google นะครับบนโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับพิมพ์คำว่าม33เรารักกันนะครับจากนั้นก็กดเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ เมื่อท่านกดมาแล้วในปัจจุบันนะครับจะเห็นปุ่มเพิ่มขึ้นมานะครับหลังจากที่เรามีแค่ปุ่มเดียวในตอนต้นก็คือประชาชนลงทะเบียนใหม่ตรงนี้นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็สามารถที่จะตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์หรือว่ายื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับซึ่งจะเพิ่มขึ้นมาใหม่ล่าสุด2ปุ่มเพื่อให้เราผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ได้ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์หรือว่าทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ยังไม่ได้นะครับแต่ขั้นตอนที่1นะครับท่านจะต้องตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ก่อนนะครับให้กดเข้าไปตรวจสอบสถานะก่อนได้เลยครับ เมื่อมาแล้วนะครับให้ท่านในส่วนของการคีย์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับลงไป จากนั้นเป็นชื่อภาษาไทยนะครับซึ่งก็ให้ตรงกับที่ลงทะเบียนไว้ในครั้งแรกนะครับ นามสกุลก็เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็จะมีในส่วนของวันเดือนปีเกิดนะครับก็มีช่องแรกนะครับที่เป็นอัตโนมัติไว้ตรงนี้สำหรับผู้ที่มีวันเดือนปีเกิดนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีก็ให้ติ๊กเลือกช่องอื่นได้นะครับก็คือให้ยึดตามข้อมูลครั้งแรกที่เราได้ลงทะเบียนนะครับส่วนของผมครบหมดก็จะกรอกรายละเอียดนะครับเริ่มต้นด้วยปีพ.ศ.เกิดก่อนนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเดือนนะครับ เดือนที่เราเกิดแล้วก็เป็นวันที่นะครับ จากนั้นกดตรวจสอบสถานะได้เลยครับ เมื่อท่านได้รับสถานะนะครับเขาก็จะขึ้นว่าท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการม33เรารักกันตรงนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดในเรื่องของวันที่ใช้จ่ายนะครับก็คือเริ่มใช้เงินได้ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม 2564 นะครับซึ่งเขาก็จะมีแจ้งรายละเอียดงวดการโอนมาให้ด้วยนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่งวดแรกวันที่ 22 มีนาคม 64 นะครับงวดถัดไปก็คือ 29 มีนาคม 64 นะครับงวดที่ 3 วันที่ 5 เมษายน 64 และงวดสุดท้ายวันที่ 12 เมษายน 2564 ซึ่งรายละเอียดสิทธิ์ตัวนี้เขาบอกว่าสามารถสะสมใช้ได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ด้วยหมายถึงว่าท่านที่ได้รับแล้วยังไม่สะดวกใช้นะครับจะรอสะสมให้ครบ 4,000 แล้วนำไปใช้ก่อนวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ